ตอนนี้ pace สี่ถ้วนนะครับ
อ่า
pace สี่จุดศูนย์นะครับ
วงรอบขาไว้ครับผมสี่รอบไม่ไหวอยู่ตรงนี้ครับผมอย่าชิดไป
รักษาความเร็วครับ ก็นอกจากจะได้ค่า วี โอ ทู max นะครับ แล้วก็ได้ค่าที่ผมต้องการเลยครับ ก็คือค่าจุด เอ พี นั่นแหละ ใช้ที่ใหม่แล้วผมสู้ๆค่าที่เรามาหาวันนี้เลยครับ ห้าจุดสาม ครับมิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีนะครับ ก็คือค่า วี โอ ทู max ค่านี้มากกว่าอีกคนนึง แปลว่าเราวิ่งเร็วกว่าเขาใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ แต่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ โอ้โหเขาเรียกว่าเรามี special guest ครับแขกพิเศษสุดๆเลยนะครับ ที่จะมาไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ มา test ที่มุมนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะผมว่าใครๆที่อยู่ในโลกกีฬานะครับ โดยเฉพาะสายนักวิ่งต้องรู้จักพี่ท่านนี้ครับยูทูบเบอร์หนุ่มสุดหล่อดังแข็งแรงเก่งมากครับ พี่หนุ่ม Runner Journey ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยู
ผมพูดเยอะไปไหมครับพี่
ยู ยูทูบเบอร์
<laughs> มาโชว์พลังว่า
อย่าเรียกอย่างนั้นเนี่ย
อย่าเรียกงั้นนะครับ
เรียกว่าแบบมาทดสอบว่าตัวเอง เลเวลไหนว่าความฟิตณปัจจุบัน
อ่า
อยากมาเช็คว่าณปัจจุบันเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเพราะจะได้ซ้อมให้ถูกโซน
โอเค ท่านผู้ชมครับ ก็นอกจากจะได้ค่า วี โอ ทู max นะครับ แล้วก็ได้ค่าที่ผมต้องการเลยครับ ก็คือค่าจุด เอ พี นั่นแหละ แล้วก็ได้ในเรื่องของโซน heart rate ในโซนต่างๆด้วยนะครับ
จะได้ไม่แบบ ขี้เกียจเกินไปหรือแบบว่าส่วนใหญ่ไม่เกินโซนหรอกส่วนใหญ่จะขี้เกียจไม่ถึงโซนที่ต้องการ
อ่า โอเค ได้ครับ ขอบอกโปรโตคอลของพี่หนุ่มวันนี้เลยนะครับวันนี้พี่หนุ่มต้องมาวิ่งนะครับ
ครับผม
สตาร์ทที่ความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ไหมครับ ทีมงานทุกท่าน แล้วก็ทุกๆ สาม นาทีจะเพิ่มทีละ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลว่าจาก หก ก็เป็น เจ็ดจุดห้า เป็น เก้า ไปเรื่อยๆ ในมุมพี่หนุ่มเองครับ กับลู่วิ่งวันนี้สภาพวันนี้ คิดว่าจะดันกันไปถึงความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพี่ ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะสักสิบสองสิบสามอ่ะเต็มที่แล้ว
ไอ้ย่าถ่อมตัวอีกแล้วนะครับ
จริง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 ประมาณสิบสองสิบสามแหละไม่เกินนั้นนะไม่เกินนั้นนะ
จริงจริงไหมครับ อ่ะ โอเค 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 พี่หนุ่มพร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมเอ้ย
ไม่พร้อม แต่เราต้องดันให้แกพร้อมให้ได้ครับเดี๋ยว
พร้อมพร้อม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่หนุ่มติดอุปกรณ์แล้วก็ดูพี่หนุ่มวิ่งกันยาวๆครับวันนี้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
สมเขาได้โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการดึงหน้ากากให้แน่นนะครับ อ่าเพราะงั้นเนี้ยมันจะดึงไปทางด้านหลัง นะครับเพราะงั้นเกร็งคอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพร้อมนะครับหนึ่งสอง นะครับ อ่า โอเค
ซ้าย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 โอเค ต่อซ้ายซ้ายเรานะครับ ก็ปรับไปที่ความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนที่คุณคุยกันครับ สตาร์ทครับ
นะครับ ตอนนี้จบการทดสอบ
ช่วงแรกๆก็แน่นอนครับ คอนเซ็ปต์ของการ test ช่วงแรกก็คงหนีพ้นเป็นช่วงของการ warm up นะครับ อบอุ่นกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆ และที่สำคัญครับทำให้ ให้เรานิ่งขึ้นครับ ให้เรารู้สึกว่าคุ้นชินกับลู่วิ่ง
อ่าเตรียมพร้อมครับผมอีกสิบห้าวินาทีเริ่มการทดสอบนะครับ
โอ้ยเสียงใช้ใช้ที่ใหม่แล้วผมสู้ๆครับ
สามสิบวินาทีครับ อ่า speed เก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ตอนนี้ มาโดยล็อกขาผมอยู่ใต้ตรงนี้เยี่ยมครับอีกสองนาทีครับ อ่าเตรียมตัวครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับความเร็วขึ้นเป็นสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขึ้นมาอีกก๊อกหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับความเร็วขึ้นเป็นสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผมอีกสามสิบวินาที นะครับความเร็วขึ้นเป็นสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ตอนนี้เพจสี่ท้วนนะครับเพจสี่ศูนย์นะครับ
อ่า ผมล็อกขาไว้ครับผม คุมฟอร์มการวิ่งไว้ยืดอกมองตรง ห้า ขาก้าวยาวครับ โอเค ถอยมานิดนึงครับผมขึ้นที่ลู่วิ่งแล้วโอเค สวยสวยสวย ถ้าคนที่แข็งแรงมากๆเขาจะไปได้มากกว่านี้ตัวเองประเมินก๊อกสองก๊อกเลยมั่นใจว่า เดียวไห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 วครับ
นี่ครับ
ถอยมานิดนึงครับถอยมานิดนึงครับผมเริ่มขึ้นลู่วิ่งแล้วสี่รอบนี้ไหว
ร้อยเก้าจุดสองครับ
ครับผมผมอยู่ตรงนี้ครับผมอย่าชิดไป
รักษาความเร็วครับ ยาวครับ
อ่ายังเดินนะครับอ่ายังอยู่บนลู่วิ่งนะครับโอเค
ยาวครับคุณสามดีครับสบายๆครับ
เดินเร็วกว่านี้นิดนึง
ครับเนื้อมือจับตรงนี้ก็ได้ครับผมอ่าขึ้นมาอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับสวย
หนุกอะไรนะ เหนื่อย สะสะใจ สะใจมาก เออ
อีกสองนาทีครับผม
Well done.
อ่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงมาเลยนะครับ ระวังทางต่างระดับนิดนึงนะครับ
เรียบร้อยครับผม ถ้าใครได้เห็นตอนที่พี่หนุ่มวิ่งก็จะสังเกตว่า โอ้โห ไปได้ไกลกว่าที่เราคิดไว้ เมื่อกี้พี่จบที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ
สิบห้า
อ่า
สิบห้า
ใช่ครับประมาณ สิบห้า นะครับ แล้วที่เรารอคอยก็มาถึงครับ ผลออกเลยครับพี่ก็ผลของพี่หนุ่มนะครับก็ หน้าแรกต้องบอกอย่างนี้ก่อนอยากจะโชว์กล้องยังเลยเนี่ย ผมยังไม่บอกผลทีละค่าแต่ขอดูโอวิวก่อนหน้าแรกนะครับสำหรับคนที่มาวิ่งแล้วพี่ๆจะเห็นเลยครับว่ามันจะชูสามดาวครับพี่
อ่า
ก็ให้เห็นภาพแรกเลยว่าเป็นผลที่ดีมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งท่านครับที่ได้ผลสามดาวอยากจะปรบมือดังๆครับพี่หนุ่มว่าโอ้โห
สามดาวแปลว่าสามดาวเต็มหกดาวอย่างเงี้ย
สามดาวเต็มหกดาวสามดาวเต็มสามดาวครับพี่มาเดี๋ยวมาดูค่าแรกกันก่อน ค่าแรกทีมงานบอกว่ายังไม่อยากให้ผมประกาศค่า วี โอ ทู max ครับ อยากเก็บไว้ตอนสุดท้าย อยากจะมาดูเรื่องของ heart rate training zone ก่อน เนี่ยผมมานั่งดูระหว่างตอนรอพี่ถอดอุปกรณ์นะ ผมดู heart rate training zone ที่เป็นเหมือนห้า five stage ห้า ห้าโซน heart rate ของนักวิ่งที่เขาชอบชอบดูกันน่ะ พี่หนุ่มน่าจะเป็นคนที่มีแอโรบิกที่ค่อนข้างดีมากก็เลยนั่งคุยกับพี่หนุ่มเมื่อกี้นิดนึงว่า พี่บอกว่าพี่เล่นไอรอนแมนแล้วก็พี่ก็เริ่มปีไหนนะสองศูนย์หนึ่งห้า
สองศูนย์หนึ่งห้าคือจบ Ironman ปีแรก
ก็เนี่ยก็หมายความว่าต้อง kick back กลับไปจากสองศูนย์ห้าอีกสักสองสามปีใช่ไหมที่พี่สามปีที่พี่เริ่มซ้อมวิ่งปั่นว่ายอะไรกันอย่างนั้น
สามปี จะ
แล้วก็จากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆ
เจ็ดแปดปี
แต่จะหนักบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ แต่ว่า ทุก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 ปีมันก็จะมีหนึ่งอีเวนท์ที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร
รายการ
endurance endurance race
ครับครับ ก็มาดูเลยครับ โชว์ผลเลยนะครับห้าโซน heart rate ของพี่หนุ่มนะครับ โซนที่หนึ่งพี่ น้อยกว่า หนึ่งห้าหก คนบอกโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบหก ลงไปอ่ะเป็น recovery zone ของพี่นะครับ ส่วนเลขที่พี่บอกว่าอยากมาดูจุด เอ ที ก็คือไม่เกิน หนึ่งแปดเจ็ด ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดโอเค
โอ้เป็นยังไงบ้างพี่หนุ่มมันสูงจังขนาดนี้นี่ในมุมผมนะ ผมมองว่าพี่สูงมากเลย ถ้าพี่หนุ่ม heart rate ไม่เกิน หนึ่งแปดเจ็ด ร่างกายก็สลายกรดแลคติกทันนะพูดง่ายๆ
ก็คือปกติ max มันจะอยู่ที่หนึ่งเก้าเท่าไหร่สักอย่างนี่แหละ
ของพี่เนาะ
อ่ามันมีโชว์ไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีครับแล้วก็เป็นเขาเรียกโซนที่โซนสี่แล้วกันของพี่หนุ่มคือหนึ่งแปดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสามแต่ถ้าเกินหนึ่งเก้าสามไปแล้วคือโซนห้าต้องบอกหลายๆคนครับว่าโซนแบบนี้นี่เป็นโซน
โอเค
heart rate ที่หลายคนอยากให้เป็นอยู่แล้วนะครับที่เขาเรียกว่าวิ่งโซนสองโซนสามลากกันได้ยาวๆเลยนะครับเป็นไงบ้างพี่กับโซนหรือโดยเฉพาะจุด เอ ที ที่พี่มองไว้ว่าอยากจะมาตรวจมามาเช็ค
อ่าใกล้เคียงกับของเดิมที่
ที่เคยมีข้อมูล
ใช่ใช่
ที่เคยมีข้อมูล
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
อ่านะครับ
ใกล้เคียง
อ่าใกล้เคียงนะครับ
แต่เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีว่ามันยังไง
เป็นยังไงนะครับ ที่ถ้าเกิดเรา convert นะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ บี พี เอ็ม beat per minute ของพี่หนุ่มเนี่ย ถ้าตีเป็นจุด เอ ที ที่เป็น speed บ้างนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ก็เพจ
pace พี่พี่เล็กครับ ลองดู pace หน่อยครับ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ pace ไหนครับ
ครับผมสิบสองจะอยู่ที่เมตรห้านะครับ
ห้าครึ่ง
ถ้าสิบสองจุดแปดอาจจะเป็น
ห้าครึ่ง
ประมาณ pace สี่
ห้าหก สี่ครึ่ง
ให้พี่อาร์ตดูก็ได้ครับ
อะไรนะครับ
สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณครับ
สิบสองจุดแปดประมาณ pace เอ่อ ประมาณสี่สี่ห้าครับ
อ่าเห็นไหมครับก็
แต่ว่าวิ่ง tempo สี่สี่ห้า
ใช่ใช่ก็ถือว่าโอ้ใช้ได้อย่างนั้นนะพี่อ่ะพี่หนุ่มอาจจะเปิดมาเห็นแล้วเนี่ยผล วี โอ ทู max กับประกาศเลยเลยครับพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่ม Runner Journey ได้ผล วี โอ ทู max กับ ห้าสิบสาม ครับพี่
อ๋อใกล้เคียงกับของเดิม
ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงไหมครับ
ใกล้เคียง
ผมบอกเลยครับว่า ห้าสิบสาม พี่หนุ่มอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้า
ก็ทุกคนคิดดูแล้วกันครับก็คะแนนเต็มหลอดนะครับก็ สี่สิบเก้า กับผล วี โอ ทู max ห้าสิบสาม พอใจมากน้อยครับ
ก็โอเคนะโอเค
กับ
มัน
ณตอนนี้
อันนะตอนนี้นะตอนนี้
นะตอนนี้จริงๆแล้วมีคนแอบทายทายผลพี่หนุ่มมาหลังไมค์เหมือนกันนะครับมีทั้งมากกว่าและน้อยกว่าเนาะครับห้าสิบสามก็ ไม่ธรรมดานะครับแต่ทีมงานแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่านี้ครับพี่ค่า recovery ก็คือว่าพอพี่ test เสร็จแล้วเราจะวัดสามนาทีตอนที่ cool down ลงมา หกสิบหก beat per minute โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะครับหลายๆคนเราจะเห็นว่ามีตั้งแต่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบกว่า เจ็ดสิบกว่ามีบางท่านหมายความว่าก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ผมว่า recovery ถือว่าโอเคเลย
แปลว่าอะไรหกสิบหกหมายความว่า
หมายความว่าตอนที่พี่หนุ่มตอนที่พี่หนุ่มวิ่งถึง max หนึ่งเก้าเจ็ด และพี่หนุ่มก็เริ่มส่งสัญญาณว่าไม่ไหว
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ด อ่า
เราก็จะปรับความเร็วมาเป็น speed ต่ำสามนาทีเพื่อให้พี่ recovery ร่างกายณตรงนั้นนะครับมันยังเก็บข้อมูลพี่อยู่เราเก็บว่าณสามนาทีตอน recovery พี่หนุ่มมี heart rate ลงมาหกสิบหกครั้งต่อนาที
อ๋อก็คือลงมาเร็วหน่อย
ดีดีเลยถ้าเป็นนักกีฬาไปง่ายๆคือก็หายเหนื่อยเร็วนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง
ลงมาโอเค
heart rate recovery ก็เป็นหนึ่งในอีกปัจจัยอีก factor หนึ่งที่นักกีฬาหลายคนอยากให้มันเยอะอยู่แล้ว นะครับทำอะไรก็หายเหนื่อยเร็วนะครับก็ผลรวมๆครับของ วี โอ ทู Max Test ครั้งนี้ของพี่หนุ่มนะเป็นไงบ้างพี่
ก็สนุกสนุกกว่าที่คิดตอนแรกกลัวแล้วก็แบบกลัวกลัวล้มหัวฟาดแล้วเป็นภาระ ของทางทีมงานมากเลย
ตอนตอนแอบบอกตอนที่พี่วิ่งก่อนความเร็วไปปลาย heart rate ขึ้นไปร้อยเก้าสิบก็อยู่แถวๆนี้กันคนสองคนนะพี่
อ๋อโอเคโอเค
ก็ก็รออยู่ว่าอันตรายต้องไม่เกิดนะนะครับและที่สำคัญพี่หนุ่มผมเองก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเห็นพี่หนุ่ม test ตอนแรกอ่ะแอบตกใจนิดๆ heart rate พี่
อ๋อมันขึ้นสูง
นะตอนแรกตอนหลังเหมือนพี่คุมได้
อ่า
ไม่รู้ว่าแอบตื่นเต้นไหมหรือยังไงหรือว่า
ปกติมันก็ heart rate มันประมาณนี้แล้วก็เมื่อคืนก็อาจจะ
แหละครับ
ดูบอล
อ๋อดูบอลนะครับดูบอล
มันก็เลยแบบไม่ลงแล้วที
ได้ครับพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มครับสุดท้ายแล้วพี่หนุ่มจะมีแผนไปแข่งอะไรยังไงนะครับ
เอ่อมีไปเบอร์ลิเอ่อเอายังไม่บอกดีกว่ามีมีอันนี้ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
อ่ะ ไม่ได้ไลฟ์ครับ
อ่า อ่ะก็มีไป มาราธอนปลายปีแล้วก็มีไอรอนแมนปลายปีก็ต่อกันหนึ่งสัปดาห์
อืม อืม
มาราธอนก่อนแล้วก็ไอรอนแมน
โอ้
กำลังทดลองว่ามันจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่จะมาราธอนนั้นน่ะจะแบบเป็นเหมือน
อืมก็ไปอีก
long run
อืม
เราจะไม่ทำเวลา
อืม
เหมือน long run
ในในมุมพี่อะครับว่า long run พี่มาราธอนพี่เท่าไหร่อะกี่ชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงกว่า ห้าชั่วโมงสิบห้าถึงสามสิบอะไรเงี้ย
ก็ก็เป็นเกณฑ์คนสุขภาพดีอีกคนหนึ่งอะนะ
ห้าชั่วโมงครึ่งไม่เกิน
อันนี้อันนี้ต้องถามว่าบวกกล้องไหม
บวกกล้องเนี่ยบวกกล้องบวกกล้อง
โอ้ เฟี้ยวจริงๆเฟี้ยวจริงๆนะครับแล้วก็ต่อด้วยไอรอนแมน
ใช่ไอรอนแมนก็น่าจะ สิบสามบวกลบ
ผมขอถามก็ถามคลาสสิกเลยนะพี่ไอ้ว่ายปั่นวิ่งเนี่ยในมุมพี่หนุ่มคืออันไหนที่เรา ดีที่สุดครับ
ว่ายว่าย
จริงเหรอ
ว่ายดีสุด
โอ้โห
ว่ายดีสุดในเกณฑ์ของคนทั่วไป
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้แบบดีมากอะไร
ครับ
ว่ายดีสุดในสามอย่างของเรา
เออ
เมื่อเทียบกับสามอย่างของเรา
แล้วงานไอรอนแมนเมื่อกี้พอดีผมถามนอกรอบก่อนที่มาอัดรายการเห็นเขาบอกว่าพี่หนุ่มเคยมีบันทึกวิดีโอด้วยขณะแข่งขันในแต่ละ race
ใช่ใช่ใช่ที่
ทำได้
ขออนุญาตเขาแต่ว่าตอนว่ายไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาไม่อนุญาต
ครับ
แล้วก็ถ่ายตอนปั่นร้อยแปดสิบที่ที่ ที่สเปนอันนั้นติดกล้องติดหัว
อ่า โอ้ท่านผู้ชมครับดูแล้วกันนะครับ
ติดหัว ติดหัว เก้าแปดชั่วโมงกว่าเกือบเก้าชั่วโมง
ครับ เขาเรียกว่าใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศขนาดแข่งเป็นยังไงถ้ามีต้องมีโอกาสติดกล้องมาให้พวกเราดูได้เราก็จะได้เห็น feeling ของนักแข่งคนหนึ่ง
อ่า ใน ใน YouTube ก็มีครับใน YouTube
อ่ะโอเคนะครับก็ไปติดตามนะพี่หนุ่มได้นะครับพี่หนุ่ม Runner Journey นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากทดสอบความฟิตแบบนี้ก็ที่ M Life Shop Central World นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
อ่า
สำหรับผลทดสอบ วี โอ ทู Max นะครับเรื่องแรกที่นักวิ่งจะได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ผลของพี่หนุ่มเลยนะครับก็จะได้ในเรื่องของเขาเรียกว่าโซนความเหนื่อยทั้งห้าโซนนะครับโซนแรกหรือที่เราเรียกว่า recovery zone ครับก็คือของพี่หนุ่มนะครับก็คือต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกครับหมายความง่ายๆพี่ถ้าพี่วิ่งต่ำกว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซน recovery ไปนะครับจะไม่เกิดการพัฒนาอะไรครับแอบหนักใจไหมครับพี่แต่ถ้าเป็นโซนที่จะสลายไขมันได้ดีนะครับลากกันยาวๆเลยนะครับ long run ของพี่ก็คือหนึ่งห้าหกถึงหนึ่งเจ็ดสองครับสูงมากนะครับก็เป็นโซนที่แบบว่าผมว่านักวิ่งที่ใครแบบสาย endurance ยาวๆจะ Iron Man จะ full marathon พี่ว่าวิ่งลากโซนยาวๆนี้สบายครับแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนก็จะมาหากันอีกค่าหนึ่งหรือที่เรียกว่าจุด เอ ที นะครับของพี่หนุ่มจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราฝึกกันอยู่ในโซนเนี้ยครับร่างกายของพี่จะเกิดกรดแลคติกแต่สลายทันครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สูงหรือชุดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วกรดแลคติกก็จะเริ่มเกิดการสะสมที่พูดง่ายคือเริ่มเมื่อยครับพี่เริ่มเมื่อยแล้วที่เราเรียกก็เป็นโซนสี่โซนห้า
อย่างนี้ใช่ไหมครับเอ่ออันนี้คือวิ่ง easy
ใช่
อันนี้วิ่ง tempo
อ่านเรียกกันได้เลย
อันนี้วิ่ง interval
interval
ตรงนี้ interval
interval ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันโซนสี่โซนห้าเนี่ยครับหมายความว่าถ้าพี่หนุ่มจะซัด
โซนสี่โซนห้า
interval ก็เช็ค heart rate ครับควรเกินหนึ่งแปดเจ็ดครับ
<laughs> โอเค
นะครับอันนี้ก็คือ heart rate zone ในเขาเรียกว่าห้าโซนความเหนื่อยนะครับ
ครับผม
ไปดูอีกข้อนึงครับอีกข้อนึงอันนี้เราก็ convert ให้ด้วยเนาะว่าถ้าเกิดว่าไอโซนไอจุด เอ ที ของพี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอ่ะถ้าตีเป็นความเร็วหรือเป็น pace นะครับอันนี้เป็นความเร็วอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด ที่เรา convert เมื่อกี้กัน pace ก็สี่ปลายปลายไหมครับอะไรประมาณนั้นนะครับค่าที่เรามาหาวันนี้เลยครับก็สุดยอดครับสุดยอดครับ ห้าสิบสาม ครับมิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีนะครับ ก็คือค่า วี โอ ทู max อันนี้หลายคนชอบถามว่าค่านี้มากกว่าอีกคนนึงแปลว่าเราวิ่งเร็วกว่าเขาใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ แต่คุณจะได้เปรียบเชิงกลครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนอารมณ์คุณมีรถเครื่องยนต์ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาครับ พี่หนุ่มมีเครื่องยนต์ใหญ่ถึง ห้าสิบสาม นะครับ ถ้าตีเป็นเกณฑ์แล้วถือว่าเยี่ยมยอดในเกณฑ์อายุนะครับ ค่า วี โอ ทู max ก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศโปรแกรมการฝึกซ้อมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องของการพักผ่อนนอนหลับก่อนมาทดสอบเหมือนกันนะ เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าดึกเหมือนกันนะครับอ่า
อืม โอเค
นะครับ นี่คือค่า
อ่ะ
วี โอ ทู max ครับ
ชวนมาที่นี่ครับ
ก็ วี โอ ทู max test ที่ M Life นะครับผมก็พยายามทำให้เป็นการทดสอบง่ายๆ นักวิ่งทุกคนก็พกกระเป๋า เอารองเท้าคู่ใจกับชุดตัวเก่งมานะครับ ก็ขับรถมาหรือรถไฟฟ้ามาก็ได้ คุณก็มาทดสอบได้ที่ M Life Shop Center World นะครับ ทดสอบง่ายๆ แต่ได้ผลไปฝึกใช้กันยาวๆครับ ปีหนึ่งก็เช็คร่างเช็คเครื่องสักปีละครั้งถึงครั้งถึงสองครั้งก็perfect ครับ
โอเค
เชิญชวนนะครับ เชิญชวนนะครับ
เตรียมตัวก่อนมาต้องงดอะไรบ้าง
โอเคนะครับ มุมของการเตรียมตัวก่อนมาทดสอบ หนึ่ง วัน ถ้าคุณจะมาทดสอบแล้วได้ผลที่ดี คุณควรจะ full rest หรือพักเต็มที่ก่อนมาทดสอบ หนึ่ง วันนะครับ ใครมีนัดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยวันเสาร์ก็ช่วยพักๆเต็มๆนะครับ และที่สำคัญมากๆก่อนมาทดสอบนะครับ เช่นคุณลงตารางไว้ทดสอบตอนบ่ายโมง หักไปทักสามชั่วโมงก่อนทดสอบ ควรจะไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะนะครับ ก็คือกินอาหารมาก่อนทดสอบอย่างน้อยประมาณ สาม ชั่วโมงครับ คุณจะได้fresh fresh แล้วก็มาทดสอบแบบเขาเรียกว่าเต็มที่ และสุดท้ายครับ ก็ควรสร้างความคุ้นเคยกับการวิ่งบนลู่วิ่งมาด้วยครับ สักเล็กน้อยนะครับ เพราะบางคนอาจจะเป็นสายถนนนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
สามสองหนึ่งนะครับความเร็วขึ้นเป็นสามจุดห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผมอีกสามสิบวินาที นะครับความเร็วขึ้นเป็นสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ตอนนี้เพจสี่ท้วนนะครับ
อ่า
เพจสี่ศูนย์นะครับ
ปุ่มล็อกขาไว้ครับผม คุมฟอร์มการวิ่งไว้ยืดอกมองตรง สวยมาก ขาก้าวยาวครับ โอเค ถอยมานิดนึงครับผมขึ้นที่ลู่วิ่งแล้ว โอเค สวยสวยสวย ถ้าคนที่แข็งแรงมากๆเขาจะไปได้มากกว่านี้โดยประเมินจากก๊อกสองก๊อกเลยมั่นใจ